มันก็หมุนหัวหูฟังใส่เว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะ
ครับมื้อนี้
กระทายไปได้ล่ะอยากทายอยากกระทายไปเลย
มีโอกาส ได้มาเล่น บ้านพี่น้อง อืมอันนี้เด้ออันนี้โตชูโรงแรง
พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำเลยไม่ใช่
หอย ผู้ใดมักหอยอ้าวอยากให้สองหาเห็นเด้ หอยจิ้มกับน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเอ้ย เหมือนเมืองมันเท่านั้น อืม
เออจิ้มให้เขาเบิ่งหน่อยติ นี่แม่นเดือน
อืม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง แซ่บกรอบ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หอยย่าง อืม กับข้าวครับบ่แม่นกับแกล้มกับกับข้าวกับข้าวกินกับข้าว กินน้ำส้มกินน้ำส้ม กินน้ำส้ม โอเคครับ